โอเคนะครับ เครื่องประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ลองขี่กันนะครับ หลังจากที่เราทดลองจากที่ร้านมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขี่แล้วก็ไปลองดูกันว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนสเตอร์มันจะ หมดเร็วไปนิดนึงนะครับ แต่ละเกียร์มันหมดเร็วนะครับ เหมือนปลายเกียร์มันตันนะครับ สเตอร์จะใหญ่ไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจอดดูกันนะครับ ว่าสเตอร์มันจะกี่ฟันนะครับ เพราะในความรู้สึกผมเห็นเหมือนสเตอร์มันใหญ่นะครับ เพราะว่าแต่ละเกียร์เนี่ยมันสั้นมากเลยนะครับ มันวิ่งได้ไม่ยาวเลยนั้นเหมือนเกียร์มันสุดเร็วนะครับ อัตราทดเกียร์มันสั้นไปนะครับ แต่ละเกียร์แล้วปลายเกียร์มันตันนะครับ ก็ลองดูสเตอร์นะครับ โอ้เหมือนสเตอร์มันจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ สเตอร์น่าจะใหญ่นะครับ ประมาณ 40 นะครับ 40 กว่า ถือว่ามันใหญ่ไปนะครับทำให้แต่ละเกียร์มันสั้นไป ถ้าให้ดีก็ต้องใส่สักประมาณ ลงมาสัก 36 38 อะไรอย่างเงี้ยนะครับกำลังดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมช่างขุยนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ไปได้ลองรถกันกลับมาแล้วนะครับ ไปลองรถกันกลับมาแล้ว ก็มาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดการทำเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ ใช้กล่อง cdi ของเวฟ100นะครับ เวฟ100คาบูนะครับ ตัวนี้แล้วก็แปลง ฝัง puncher coil ไว้บริเวณนี้นะครับ แปลง cdi นะครับ ใช้ของเวฟ100นะครับ การทดลองขี่เมื่อกี้นี้อัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ติดปัญหาตรงที่สเตอร์หลังนะครับ สเตอร์หลังรู้สึกว่า จะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 42 หรือ 45 ด้วยซ้ำนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ แก้ไขนะครับ เอาที่มันเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ อาจจะประมาณ 38 นะครับ 36 38 ผมว่ากำลังสวยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเกียร์มันสั้นไปมากเมื่อกี้นี้ ก็โอเค เดี๋ยวเราก็ มาดูวิธีการประกอบเครื่องกันนะครับ ว่าผมมีวิธีการประกอบเครื่องยังไงก็เผื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆ แล้วก็ FC นะครับนำไปปรับใช้นะครับติดปัญหาอะไรก็สามารถดูแล้วก็แก้ไขได้นะครับ เริ่มจากนะครับประกอบข้อเหวี่ยงก่อนเลยนะครับ ข้อเหวี่ยงเราได้เปลี่ยนก้านสูบเสร็จเรียบร้อยก็นำมาประกอบใส่แข้งโดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ที่ดูดเข้าแข้งเพื่อที่ข้อเหวี่ยงจะได้ไม่สะเทือน เสร็จแล้วเราก็นำชุดเกียร์มาใส่นะครับ เวลาประกอบชุดเกียร์นะครับ หลักการง่าย ๆ คือหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราต้องหมุนแล้วเกียร์ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง และต้องมีเกียร์ว่างนะครับ ถ้ามันเกียร์ไม่มีเกียร์ว่างนั้น แสดงว่ายังมีปัญหาเรื่องระบบเกียร์เราก็ต้องแก้ไขนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็นำแข้งกลางนะครับ ที่ใส่ข้อเหวี่ยงมาเรียบร้อยแล้วมาประกบกับชุดเกียร์นะครับ ก็ขันน็อตนะครับ ตรงจุดนี้ต้องขันให้แน่นนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับ ให้แน่นพอสมควร ไม่ใช่ว่าแน่นมากจนเกลียวมันรูดนะครับ เพราะรถเก่าเกลียวมันช้ำหมดแล้ว ก็มาประกอบลูกสูบนะครับ การประกอบลูกสูบ เราก็ต้องเช็คร่องแหวนนิดนึงนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการหรือตามสูตรของเรานะครับ ก็ลองไปหาวิธีการใส่ร่องแหวนได้นะครับ แล้วก็นำน้ำมันมาชโลมนะครับ ที่เสื้อสูบ นะครับ แล้วก็สวมลงไปตรงจุดนี้ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาใส่ต้องรีดจัดร่องแหวนให้ตรงก่อนที่จะเอาเสื้อสูบลงไปนะครับ ไม่งั้นแหวนจะหักนะครับ ก็นำโซ่เราลิ้นนะครับ มาใส่นะครับ โซ่เราลิ้นมาใส่ตรงจุดนี้ คล้องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สะพานโซ่นะครับ ตัวนี้จะมี ตัวตั้งโซ่ อยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้สะพานโซ่ตรงนี้ปลายด้านหนึ่งจะอยู่ที่ฝาสูบนะครับ เราก็จะใส่อุปกรณ์นะครับ เข้าไปที่ ตัวตั้งโซ่นะครับ ที่ติดกับสะพานโซ่ มันจะมีเป็นบูชเหมือนลูกเบี้ยวนะครับ แล้วก็มีน็อตเบอร์ 14 ล็อก อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเบอร์ 10 เสร็จแล้วก็นำประเก็นฝาสูบมาใส่นะครับ ดูสะพานโซ่ด้วยต้องจัดให้ตรงนะครับ สะพานโซ่มี 2 ตัวนะครับ ตัวบนตัวล่าง O-ring นะครับ ตรงนี้ตรงน็อตที่น้ำมันเครื่องวิ่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ต้องมี O-ring ไม่งั้นน้ำมันเครื่องจะซึมนะครับ ก็นำฝาสูบมาใส่ได้เลยนะครับ ฝาสูบ เวลาใส่ต้อง จัดรายละเอียดให้มันตรงแล้วคอยดูเสื้อด้วยนะครับ บูชฝาสูบก็ต้องมีนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับชโลมตรงจุดที่ ลูกเบี้ยวนะครับ หรือแคมชาร์ปนะครับ มันจะต้องเคลื่อนที่ตรงจุดนั้นเราต้องชโลมด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกเบี้ยวที่มีเฟืองขับ ขันมาติดอยู่แล้วนะครับ เราก็นำโซ่เราลิ้นมาคล้องนะครับ แต่จังหวะตอนใส่นี้เราก็ต้องเล็งด้วยนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งตรงนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบนะครับ หรือว่า มันพลาดก็อาจจะแก้ไขนิดนึงนะครับ บูชนะครับ บูชแคมชาร์ปตรงจุดนี้ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ มุมล็อกเราต้องใส่ให้ตรงนิดนึงด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรงก็จะมีปัญหานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาล้อแม่เหล็กนะครับ มา ใส่นะครับ เพื่อที่จะดูเช็ค mark นะครับว่ามันตรงไหมนะครับ นี่นะครับ หมุนให้อยู่ประมาณตรงกลางเสื้อ คือตัว T จะอยู่ประมาณกลางเสื้อนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ แคมชาร์ปนะครับ นี่นะครับ เฟืองขับตรงนี้เรามองดูรู้สึกว่ามันเอียงๆนะครับ มันจะไม่ตรง ถ้ามันตรงมันจะอยู่ในระนาบเดียวกันเป็นเส้นตรงจากตรงกลางเสื้อเลยนะครับ เราก็ทำการ แก้ไขนะครับ ใช้ เหล็กนะครับมาลูดที่โซ่เพื่อทำให้เฟืองขยับไปทางขวานิดนึงนะครับ ก็เป็นวิธีแล้วก็เทคนิคของแต่ละคนนะครับนี่นะครับ ตัวทีจะอยู่ตรงขีดนี้นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงกลางเสื้อเห็นไหมครับ จะตรงกับน็อตพอดีเห็นไหมครับ ตรงกลางเสื้อจะตรงกับน็อตพอดีเลย ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมใช้ในการประกอบนะครับ ส่วนท่านอื่นจะมีวิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบนะครับ ฝาครอบที่มีกระเดื่องอยู่บริเวณนี้เราได้ชโลมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ประกอบฝาครอบตรงนี้นะครับ เราใส่กาวด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่กาวนะครับ ปัญหารั่วซึมมีมากนะครับสำหรับเจ้า wing หรือ GL ตรงจุดนี้นะครับ บาง ที่ก็ใส่กาวคุณภาพไม่ดี แล้วก็ทำให้เวลาร้อนๆแล้วมันรั่วซึมนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ผมแนะนำใช้กาวของพวกรถยนต์ที่ราคาแพงๆนิดนึงคุณภาพสูงนะครับ ทนความร้อนกว่านี้นะครับ โอเค ก็ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดู mark นะครับ จุดนี้กับร่องตรงนี้จะตรงกันนะครับ แล้วก็ตัว T กับขีดนี้ก็จะตรงกันนะครับ ก็โอเคใช้ได้ก็มาประกอบฝั่งคลัตช์กันต่อนะครับ ชุดคลัตช์ผมก็ได้ประกอบเสร็จไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาประกอบฝาครอบตรง ปั๊มแรงเหวี่ยงตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่เหมือนน้ำมันเครื่องวิ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็เหวี่ยงนะครับทำให้เกิดแรงดันนะครับ ไปเลี้ยงก้านสูบอีกทีนึงนะครับ ตรงจุดนี้ ก็เป็นเทคนิคของ รถจักรยานยนต์แต่ละค่ายนะครับ และน็อตตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรูดนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดเราคืนใช้ของเก่าไปคราวหน้าช่างคนอื่นถอดออก หรือเราถอดเองก็จะ ถอดออกลำบากนะครับ ถ้าให้ดีเปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะครับ นี่นะครับบูชตรงจุดนี้เป็นบูชที่ใช้กดคลัตช์นะครับ ถ้าลืมใส่ก็จะทำให้ประกอบคลัตช์แล้วคลัตช์ไม่มีหายไปเลยนะครับ หรือบูชสึกบูชอะไรก็อาจจะเป็นจุดนี้ได้นะครับ ที่คลัตช์มันต่ำนะครับ ก็ประกอบฝาครอบคลัตช์ไปได้เลยนะครับ เวลาประกอบก็ดูบูชด้วยนะครับ มันจะมีบูชอยู่ตรงฝาครอบคลัตช์2ตัว เล็งบูชกับประเก็นให้ตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล็งไม่ตรงนั้น เวลาเรา ประกอบฝาครอบไปแล้วกดเข้าไปนั้น มันก็จะไป ทำให้ประเก็นมันขาดได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตเลยนะครับ น็อตฝาครอบคลัตช์นี่ก็สำคัญนะครับ ก็ขันให้ตึงนะครับ แล้วก็แน่น แต่ไม่ต้องแน่นถึงขนาดที่มันมีเสียงดังเอี๊ยดเอี๊ยดเหมือนของใหม่ๆนะครับ อันนั้นมันจะแน่นเกินไปนี่เอาพอตึงมือนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าสัมผัสมันเรียบนะครับ ยังไงมันก็เอาอยู่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ นำเครื่องมายกใส่รถเลยนะครับ ก็มาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคการยกใส่รถก็แต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางท่านร้อยหน้าก่อนร้อยหลังก่อนก็ไม่ใช่ปัญหานะครับตรงจุดนี้แล้วแต่สะดวกนะครับท่านใดชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ตรงนี้ฝั่งจานไฟผมก็ยังไม่ได้ใส่นะครับผม เอามาไว้มาใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าเครื่องมันจะได้ไม่หนักมากนะครับเราลดภาระ น้ำหนักลงไปนิดนึงเราใส่หูเครื่องใส่อะไรให้เสร็จแล้วจานไฟเราก็มาใส่ทีหลังด้วยนะครับ โอเค ใส่น็อตนะครับน็อตด้านหลังตรงนี้ ถ้า ไม่มีเทคนิคในการยกใส่นะครับเครื่องวิ่งนี่ถือว่า ลำบากน่าดูนะครับเพราะว่าตำแหน่งทุกอย่างมันจะติดหมดเลยนะครับบางท่านนำเครื่องวิ่งไปใส่230หรือใส่พวกลี่ฟานบางทีก็อาจจะต้องเจียที่บริเวณโครงนิดนึงนะครับก็เสร็จแล้วนะครับนำหูเครื่องด้านหน้าตรงจุดนี้นะครับ มาใส่นะครับ ผมเคยเจอบางคันนะครับเพื่อนๆใส่น็อตมาไม่ครบนะครับน็อตตรงนี้มี4ตัวแต่แค่ใส่มา2ตัวนะครับ มันก็ทำให้หลวมแล้วก็เกิดเสียงดังแล้วก็สั่นได้นะครับเพราะว่า FC นำรถมาให้ดูบอกว่าขี่แล้วมันสั่นนะครับ ก็น่าจะมาจากจุดนี้นะครับก็ให้ไปหาน็อตใส่ให้ครบก็ขี่กลับมาก็โอเคนะครับการสั่นน้อยลงนะครับ เพราะว่าน็อต เครื่องตรงนี้นะครับมันหายากก็เสร็จแล้วนะครับนำท่อไอเสียมาใส่ได้เลยนะครับหลังจากที่เรา ใส่ท่อไอเสียเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใกล้ได้ติดเครื่องแล้วก็มาฟังเสียงดูกันนะครับว่า อาการเครื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะดีขึ้นไหมนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับเสียงเครื่อง มันดังนะครับ มันจะดังคอกลูกปืนข้างข้อนะครับมันหลวม ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็ตีบ่าลูกปืนใหม่นะครับ ทำให้เวลาประกอบเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเวลาประกอบเข้าเหวี่ยงเข้าแข้งนั้นเราต้องใช้ตัวดูดนะครับถ้ามันหลวมบางคันหลวมมากๆเราดันเข้าไปได้เลยอย่างนั้นน่ะเวลาติดเครื่องแล้วมันก็เกิดเสียงดังนะครับ แต่อย่างเงี้ยต้องใช้ตัวดูดแล้วมันก็จะแน่นแล้วก็เสียงเครื่องก็จะไม่ดังนะครับก็เดี๋ยว มารอลุ้นกันนะครับว่าเครื่องยนต์มันจะเงียบขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ถังน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถังน้ำมันใส่สายฝั่งนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับก็มา ติดเครื่องดูกันเลยนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Honda wing คันนี้นะครับที่เข้ามา ทำเครื่องนะครับทำเครื่องใหม่แล้วก็แปลง cdi ใหม่ก็ไล่ระบบน้ำมันนะครับ ผมก็ได้ทำการไล่คาบูไปเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ใช้คาบู N7 นะครับใช้กล่อง cdi ของเวฟ100นะครับเวฟ100คาบูนะครับ แปลงฝัง plunger เข้าไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ไปทดลองก็เดี๋ยวเราค่อยไปทดลองขี่นะครับ ก็ ดับเครื่องก่อนดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งรถหรือส่งอะไหล่เข้ามาทำนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆแล้วก็ FC ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ